ที่ดินแพงๆที่คนเก็บเอาไว้ขายกันครับ แต่คุณอนุพงษ์อัศวโภคินเนี่ยให้ลูกค้าไปเลยฮะ คอนเซ็ปต์ของ เอ พี จะเป็นยังไง เดี๋ยวคลิปนี้จะมาเล่าให้ฟังนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ผมคิมครับ คุณอยู่ช่อง Proper Property Expert นะครับ ที่มาพูดคุยเมาท์มอยกันถึงอสังหาริมทรัพย์แนวคิดการลงทุนในอสังหาจากคนดังๆระดับประเทศกันนะครับ ซึ่งในคลิปนี้อยู่กับคุณอนุพงษ์อัศวโภคินนะครับ เจ้าของบริษัท เอ พี Property นะฮะ ซึ่งเป็นเจ้าของรางวัล The Most Valuable Brand of the Year นะครับ หรือว่าแบรนด์ทรงคุณค่าในปี สองพันสิบเก้า นะครับ ซึ่งจริงๆเนี่ยในคลิปก่อนหน้านี้ผมพูดถึงคุณอนันต์อัศวโภคินเจ้าของ Land and House นะครับ หลายคนก็ไม่ทราบนะว่าเออเขาเป็นพี่น้องกันนะครับกับคุณอนุพงษ์นะฮะ ซึ่ง เอ พี เนี่ยได้เริ่มโครงการแรกในปี สองห้าสามเจ็ด นะครับ แต่ว่าในปี สี่สิบ อีกไม่กี่ปีผ่านมาจากเริ่มโครงการแรกเนี่ยนะครับ ก็เจอวิกฤตต้มยำกุ้งนั่นเองนะครับ หลายคนทราบนะฮะ ซึ่ง เอ พี เนี่ยก็โดนอย่างหนักหน่วงมากเลย เพราะว่ามีหนี้เนี่ยกว่า หนึ่งพัน ล้านบาทนะครับ แต่มีเงินนี้ไม่ถึงร้อยล้านนะครับ จึงต้องทำการคัดขายบ้านที่สร้างอยู่เนี่ยในราคาที่แบบลดไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ได้กำไรนิดหน่อยก็ยังดีกว่า เออไม่ได้ว่าขอเงินสดมาก่อนนะครับ ต่อมาในปี สี่สาม เนี่ยนะครับ การเกิดวิกฤตเศรษฐกิจต้มยำกุ้งทำให้ราคาที่ดินต่างๆเนี่ยลดฮวบระเนระนาดระนาวเลยนะครับ คุณอนุพงษ์เนี่ยก็ตัดสินใจนะครับซื้อที่ดินนะครับจากปรสนะครับหรือว่าองค์กรเพื่อการปฏิรูปสถาบันการเงินนะครับหรือว่าหนี้เสียของแบงก์ต่างๆที่แบบถูกมัดรวมอะไรเงี้ยครับก็มาประมูลการซื้อขายกันทรัพย์ไหนสนใจก็มาประมูลขายทอดตลาดอะไรเงี้ยครับซึ่งก็ได้ที่ดินแปลงสวยๆหลายแปลงในกลางเมืองมาเยอะเลยครับซึ่งเป็นที่มาของโครงการพวกบ้านกลางกรุงหรือบ้านกลางเมืองต่างๆนะครับแล้วก็เป็นก้าวสำคัญที่ได้นำสู่เข้าตลาดหลักทรัพย์ในเวลาต่อมาครับ เอาจริงหากพูดถึงมุมมองของผมที่มีต่อ เอ พี นะ ผมรู้สึกว่าเขาเป็นผู้นำในเรื่องของทาวน์โฮมนะครับ บ้านกลางเมือง บ้านกลางกรุงเนี่ยนะครับ แบรนด์อื่นน้อยมากที่จะทำแบบจริงจังแบบบ้านในเมืองทาวน์เฮาส์อะไรพวกนี้ เพราะว่าอะไรครับ ราคามันสูงมากนะครับ และที่ดินในเมืองเนี่ย โอ้โห หายากนะ ที่ดินวันนี้ไม่ใช่ง่าย มีตังค์ก็บางครั้งก็ซื้อไม่ได้นะครับ แต่ เอ พี เนี่ยแข็งแกร่งเรื่องการทำโมเดลเรื่องทาวน์โฮมแข็งแกร่งมากนะครับ เคยทำสถิติขายได้ทั้งหมด สองร้อย หลังภายใน สาม ชั่วโมงครับ โครงการนึงที่ผมประทับใจนั่นคือบ้านกลางกรุงหรือกลางเมืองเนี่ยที่ทองหล่อนะครับ สุขุมวิท ห้าสิบห้า นะฮะ ซึ่งตรงนั้นเนี่ยคอนโดตารางเมตรละประมาณ สามแสน สี่แสน กันแล้วนะครับ แต่ก็ยังมีตึกแถวทาวน์โฮมไปตั้งตรงนั้นได้นะถือว่าเฮ้ยสุดยอดอ่ะ อยากซื้อเก็บเหมือนกันนะครับ เพราะว่ามีตังค์อาจจะซื้อไม่ได้อีกแล้วในอนาคตครับ หากมองดูสถิติขาย สองร้อย หลังภายใน สาม ชั่วโมงครับผมไม่แปลกใจนะครับ คืออย่างนี้ครับที่ดินเนี่ยมันเปรียบเสมือนของ antique หรือของที่มีชิ้นเดียวบนโลกนะฮะเหมือนงานศิลปะก็ตามเนี่ยถ้าคุณรู้ว่าอย่างตรงนี้มันราคาขึ้นอยู่แล้วเนี่ยตรงนี้มันมีน้อยชิ้นและมีจำกัดอยู่แล้วเนี่ยนะครับยังไงก็น่าซื้อเก็บไว้ไหมเออเหมือนของสะสมนะครับดังนั้นเนี่ยคนที่ซื้อส่วนใหญ่เนี่ยหรือหลายคนก็บอกเฮ้ยซื้อไปเถอะ เดี๋ยวก็ขึ้นนะครับ กลางเมืองมันหาได้ที่ไหนล่ะ อย่างทองหล่อเนี่ยคุณหาได้อีกไหมล่ะ เป็นไปไม่ได้แล้วครับ ยังไงก็ราคาขึ้นก็ถึงแบบซื้อกันอย่างไม่ต้องคิดอะไรเลยนะครับ ซึ่งจุดเด่นอีกจุดหนึ่งเนี่ยของทางความคิดของคุณอนุพงษ์เนี่ยเขาบอกว่า Clubhouse ของเขาเนี่ยเด่นมากนะครับ คือผลิต Clubhouse เนี่ยหรือพื้นที่ส่วนกลางของลูกบ้านต่างๆเนี่ยนะครับเขาจะเอาไว้หลังๆถูกไหมเออ Clubhouse เนี่ยหลังๆเพราะว่าอะไรครับ มันจะได้ไม่ต้องใช้เงินเยอะที่ดินมันถูกไงหลังๆบ้านเนี่ยมันถูกอยู่แล้วครับ แต่ไม่ครับเขาเอา Clubhouse เนี่ยเอาไว้หน้าหมู่บ้านเลยหน้าโครงการเลยนะครับปกติเขาจะเก็บพื้นที่ดินตรงนี้เนี่ยเอาไว้ขายเอาไว้ทำอะไรขายต่อคือมันแพงอ่ะแต่คุณอนุพงษ์คิดกลับกันเอา Clubhouse อยู่หน้าเลย ดึงดูดลูกบ้านดูอลังการไปเลยนะครับก็คิดต่างถือว่าใช้ได้ครับ ซึ่งช่วงหลังเนี่ย เอ พี ก็เริ่มมาพัฒนาพวกคอนโดต่างๆนานานะครับแต่ว่าถ้าเทียบสัดส่วนจริงๆเนี่ยแนวราบเองก็ยังมีสัดส่วนที่สูงกว่านั่นคือมัน เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับของรายได้ทั้งหมดเป็นแนวราบเป็นพวกบ้านพวกกลางกรุงอะไรต่างๆเนี่ยแถวบางนาก็มีของ เอ พี เยอะนะครับแลนด์เฮาส์ก็อยู่แถวบางนาเยอะเนี่ยผมก็ไปดูบ่อยๆนะฮะซึ่งแนวสูงเนี่ยมีประมาณ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับแล้วก็มีพวกค่าบริการต่างๆประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับคุณจะเห็นภาพนั้นว่า เอ พี เข้มแข็งการทำทาวน์โฮมแล้วก็แนวราบนะครับเน้นกลางเมืองด้วยนะถ้าเป็นกลางเมืองเนี่ยผมว่า เอ พี เด่นสุดนะครับ ซึ่งไอเดียในการทำบ้านกลางเมืองบ้านกลางกรุงเนี่ยมีอะไรบ้างครับอันดับหนึ่งครับเรื่องของโจทย์ลูกค้าแล้วก็ดีไซน์นะครับบ้านกลางกรุงเนี่ยจะไม่ใช่แบบทื่อๆนะจะมีดีไซน์แต่ละโครงการไม่เหมือนกันนะเช่นทองหล่อที่อีกแบบหนึ่งนะก็ดูแปลกตาดีนะครับอีกที่อื่นก็อีกแบบหนึ่งนะก็คือปรับดีไซน์ให้เข้ากับความต้องการของลูกค้านะครับและอยู่ในราคาที่จับต้องได้ด้วยนะฮะราคาเช่นราคาประมาณ สี่ถึงห้า ล้านบาทเนี่ยขนาดประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบถึงสองร้อยยี่สิบ ตารางเมตรคือเมื่อเทียบกับคอนโดแล้วเนี่ยนะครับคอนโดเนี่ยมันห้องห้องก็แค่สามสิบห้าตารางเมตรเองถูกไหมฮะราคาเริ่มต้นในพื้นที่ที่อาจจะในโซนในเขตเดียวกันแล้วก็ได้นะครับก็ที่ หกถึงเจ็ด ล้านแล้วเนี่ยแต่นั้นการเลือกซื้อทาวน์โฮมก็เป็นเรื่องที่ดีเหมือนกันครับคือได้พื้นที่ที่ใหญ่กว่ามีส่วนกลางเหมือนกันอย่างเงี้ยและอยู่ในเขตละแวกในเมืองเหมือนกันพอเห็นภาพใช่ไหมครับแต่ว่าอาจจะไม่ดีเท่าคอนโดนะต้องบอกก่อนนะคอนโดมันติดรถไฟฟ้าแต่นี่อาจจะเถิบออกมาหน่อยครับและ location ของเขาเนี่ยครับกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยตั้งอยู่ใจกลางเมืองแล้วก็ส่วนใหญ่อยู่ใกล้รถไฟฟ้าแล้วก็ทางด่วนด้วยนะเอออันนี้คือบ้านกลางเมืองนะอยู่ใกล้รถไฟฟ้าเนี่ยโอ้โห คือคอนโดเนี่ยผมผมบอกงี้ในมุมของคอนโดนะนะครับราคาเนี่ยเติบโตได้ประมาณห้าปีแรกนะครับส่วนหนึ่งเลยก็คือเรื่องของเอ่อมันเป็นพื้นที่ที่ไม่มีที่ดินนั่นเองนะครับการตกแต่งการ renovate หรือแม้กระทั่งการปรับปรุงนิติบางครั้งมันทำโทรมเนี่ยคอนโดอาจจะโทรมและราคาไม่ขึ้นก็ได้นะครับแต่ถ้าเป็นบ้านเนี่ยนะครับหรือเป็นทาวน์โฮมเนี่ยโอเคมันอาจจะไม่เท่ากับบ้านนะเรื่องการ renovate การปรับแต่งให้ดูสวยเนี่ยแต่ว่าเมื่อยังมีที่ดินส่วนตัวการปรับแต่งให้ดูโดดเด่นไม่เก่าไม่โทรมเนี่ยนะครับมันก็จะทำได้มากกว่าคอนโดครับประกอบที่ดินเนี่ยมีจำนวนจำกัดครับแต่คอนโดเนี่ยคือที่ดินบนฟ้าเนี่ยมันยังพอมีเยอะอยู่เห็นภาพไหมครับดังนั้นเนี่ยถ้าเทียบกันจริงๆเนี่ยในกลางเมืองเหมือนกันคอนโดกับ ตึกแถวหรือแม้กระทั่งทาวน์โฮมเนี่ยครับราคาทาวน์โฮมจะราคาพุ่งไปได้เร็วกว่ามากๆเลย แล้วก็ไม่ไม่ไม่ค่อยมี limit นะครับอย่างเช่นผมเคยเห็นราคาตึกแถวอาคารพาณิชย์นะแถวสีลมนี้ครับราคาต่อห้องเนี่ยล่อไป สี่สิบ ล้านนะครับต้นทุนจริงน่าจะมัน ห้า ล้านตั้งแต่สมัยซื้อมาแรกๆตอนนี้มัน สี่สิบ ล้านเติมโตมา แปด เท่านะครับซึ่งทาวน์โฮมหรือบ้านเนี่ยโต แปด เท่า สิบ เท่าเนี่ยผมว่าไม่แปลกอะไรนะครับคือคนเคยเห็น แต่ถ้าเป็นเรื่องของคอนโดโต แปด เท่าเนี่ยไม่เคยเห็นนะครับอย่างมากก็ สามสี่ เท่าครับนี่ก็เป็นปัจจัยนึงที่ผมบอกข้างต้นว่าเฮ้ยถ้าถ้าคุณมองในมุมของแบบของสะสมอ่ะเออตึกแถวอ่ะหรือแม้กระทั่งแบบที่ดินในเมืองเนี่ยมันหายากไงตึกแถวข้อดีกว่าที่ดินคืออะไรอ่ะมันปล่อยเช่าได้เลยคุณได้ยิวได้ค่าเช่าหรือทำธุรกิจ storage หรืออยู่อาศัยได้เลยเนี่ยมันก็ดีกว่าเป็นที่ดินคือเหมือนกับที่ดินนั่นแหละแต่ว่าเออที่ดินแปลงใหญ่ไม่ไหวแฮะขอขอแบ่งแล้วกันเป็นตึกแล้วกันนะครับได้อยู่อาศัยด้วยก็เป็นเรื่องที่ไม่เลวนะครับหากมองในมุมของแนวคิดของอนุพงษ์เนี่ยสิ่งที่ผมชอบนะผมชอบคำนี้กันคือไม่มีความสำเร็จใดเป็นนิรันดร์นะครับวันนี้คุณสำเร็จแต่พรุ่งนี้คุณอาจจะล้มเหลวล้มเลิกล้มพังก็ได้นะฮะคุณอนุพงษ์บอกว่าความสำเร็จเนี่ยมันไม่มีจริงหรอกนะอย่าไปฉลองมันมากมายทำสำเร็จทำเสร็จก็ก็ไปต่ออะไรเงี้ยฮะคือถ้าคุณเป็นผู้บริหารระดับสูงเนี่ยอย่าไปหลงระเริงความสำเร็จมากคุณยังมีงานอีกต้องหลายอย่างให้ต้องทำอย่าไปมัวฉลองทำงานต่อนะครับซึ่งคำพูดนี้ดีครับทำให้เราเนี่ยไม่ยึดติดกับความสำเร็จไม่แบบพยองว่าเฮ้ยเราเก่งนะแต่ทำตัวเสมอแล้วก็ทำมุ่งหน้าทำสิ่งที่ต้องทำครับต่อจากความไม่ยึดติดความสำเร็จเนี่ยต่อไปเป็นความอย่ากลัวนะครับอย่ากลัวกับความล้มเหลวนะครับที่จะดีที่เขาพูดถึงนี่คือ fail fast fail cheap fail forward นะครับนั่นคือการแหละล้มให้เร็วล้มให้ถูกแล้วก็ล้มแล้วไปข้างหน้าด้วยนะฮะคืออย่าไปกลัวว่าจะล้มครับเพราะว่าล้มอยู่แล้วครับแต่ล้มให้ไวล้มแล้วอย่าให้เจ็บหนักแล้วก็ล้มแล้วให้เราพัฒนาไปข้างหน้าได้ด้วยนี่คือแนวคิดล้มแล้วต้องเรียนรู้ของคุณอนุพงศ์ครับก็มาสรุปคลิปคลิปนี้ครับแนวคิดของคุณอนุพงศ์เนี่ยสำหรับผมผมชอบหลายด้านมากเลยนะครับก็เป็นครอบครัวที่เก่งเรื่องอสังหาหมดเลยนะตั้งคุณอนันต์คุณอนุพงศ์นะครับสิ่งที่ผมชอบนะครับนั่นคือโมเดลการคิดการทำบ้านในเมืองสำหรับผมเป็นนักลงทุนเนี่ยผมจะชอบสิ่งที่พรีเมียมและราคาขึ้นมากนะครับอย่างที่ดินเราทราบอยู่แล้วว่าซื้อไปเถอะราคาขึ้นอยู่แล้วที่ดินอะไรพวกนี้เราเห็นนะครับในอดีตเนี่ยอาจจะไม่ได้ราคาขึ้นเพราะ demand supply แต่ราคาขึ้นเพราะว่าเออเงินมันมันมีค่าน้อยลงไปเรื่อยๆด้วยนะครับและยิ่งเป็นที่ดินกลางเมืองเนี่ยครับข้อดีของกลางเมืองคืออะไรครับกลางเมืองเนี่ยจะมีเรื่องของ facility ที่ค่อนข้างครบและ network ของพวกรถไฟฟ้าเนี่ยมันค่อยๆต่อขยายครับอย่างเช่นสมมติรถไฟฟ้ามีสองสถานีอย่างเงี้ยสามสถานีอย่างเงี้ย พลังของ Network Effect อาจจะไม่เยอะต่อให้คุณติดรถไฟฟ้าเองก็เดินทางได้สองสถานีก็คงไม่เยอะถูกไหมครับแต่ยิ่งนานไปนานไปเนี่ยรถไฟฟ้ามันก็จะยาวขึ้นไปสิบ ยี่สิบ ห้าสิบเชื่อมลงหลายสายพอ network ของรถไฟฟ้ามันเข้มแข็งขึ้นคนก็อยากจะนั่งรถไฟฟ้ามากขึ้นและทำให้ที่ดินบริเวณโดยรอบเนี่ยมันมี value มากขึ้นด้วยนะครับซื้อที่ดินเนี่ยไม่ยากนะถ้าคุณมั่นใจว่าราคาขึ้นเนี่ยคุณก็สามารถอาจจะซื้อยอมซื้อในราคาที่มันสูงขึ้นได้เพราะว่าอนาคตมันสูงกว่านี้ get ไหมครับเหมือนมันปิดประตูขาดทุนเนี่ยดังนั้นเนี่ยถ้าเรามีบ้านอยู่กลางเมืองนะครับที่ดินจำกัดเห็นอยู่เท่านี้และแถมเรามีมันเป็นบ้านอะไม่ใช่คอนโดนะที่แบบคอนโดมันจะขึ้นตึกสูงได้มากมายเพราะว่าความเป็นบ้านต้องอย่าลืมนะครับความเป็นทาวน์โฮมต้องอย่าลืมนะครับว่ามันมีจุดดี กว่าคอนโดบางมุม แล้วก็อาจจะด้อยกว่าบางมุม เช่นเรื่องของทำเลอะไรเงี้ย แต่ทำเลอยู่ในกลางเมืองเช่นเดียวกันเนี่ยนะครับ ไม่ไม่แพ้กันมากแล้วกันเนาะ จ่ายแพงกว่านิดหน่อย แต่ว่าราคาเนี่ยขึ้นไปได้ไกลกว่า โทรมแค่ไหนปรับปรุงดูใหม่เอี่ยมเสมอเนี่ยก็ไม่เลวนะครับ และอีกหนึ่งที่ผมชอบนั่นคือเรื่องของคำคลับเฮาส์อยู่หน้าโครงการนะครับ ซึ่งเอาจริงๆเนี่ยเออพอมันอยู่หน้าโครงการปุ๊บมันก็จะดูโดดเด่นขึ้นสวยขึ้นเนาะแล้วก็แบบน่าจะมาร่วมกันหน้าโครงการได้ง่ายขึ้น ซึ่งนี่เป็นข้อดีครับ ปกติเนี่ยพวกบ้านที่อยู่หน้าโครงการเนี่ยหรือหลังแรกๆจะเป็นบ้านที่ราคาค่อนข้างสูงนะฮะราคาค่อนสูงก็คือแพงๆแหละจะอยู่ตรงหน้านั้นคนมีตังค์ก็ซื้อข้างหน้าก่อนนะครับ แต่หลังๆเนี่ยบางครั้งเนี่ยเฮ้ยอาจจะเป็นทาวน์เฮาส์และอาจจะเป็นทาวน์โฮมและราคาถูกๆหน่อยเนี่ยเอ่อการที่เอาคลับเฮาส์อยู่หลังๆเนี่ยเฮ้ยมันอาจจะแหมนะฉันจ่ายตังค์แพงอ่ะ น่าอยู่หน้าได้ไหมล่ะ มันก็เป็นมุมคิดที่ค่อนข้างกลับกัน แต่ผมว่ามันก็ก็ค่อนข้างเซ็กซี่ดี แล้วก็แปลกนะครับ แล้วก็โดดเด่นมากๆครับ ก็เรียกว่าเป็นผู้นำบ้านในเมืองอย่างแท้จริงนะครับ อาจจะถูกใจกันหลายคนนะครับ วันนี้ขอบคุณทุกคนที่นั่งฟังจนจบเนาะ ถ้าคุณชอบคลิปนี้กดไลค์กดติดตามผมด้วยนะครับ แล้วก็จะมีเรื่องอะไรจะมาเมาท์มอยเรื่องอสังหา ก็คอมเมนต์บอกกันหน่อยจะให้เล่าเรื่องอะไรนะครับ ไงขอบคุณทุกคนนะเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ